ตาลาวใส่บาตรซุมื้อจ้ะ ยามมื้อเช้า วิถีชีวิตคนต่างจังหวัดเฮาเนาะ ยามมื้อเช้าก็มีพระย่างผ่านหน้าบ้านให้ใส่บาตร ใส่หยังก็ได้ตามกำลังศรัทธาเฮาเด้อจ้ะ แบบชาวบ้านเฮา บ่ต้องไปใส่นำตลาดตะลีคือคนในเมือง
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ